สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดคนป่าทั้งชุดนั่นเองนี่เลยทั้งตัวเลยนะเฮ้ยเหมือนจะมีลูกธนูข้างหลังด้วยเก็บไว้เลย <laughs> แล้วไหนคันธนูไม่มีชุดนี้ผมได้มาจากตรงนี้เลยครับ Lucky Royale นั่นเองในส่วนของ Diamond Royale ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่เลยครับทั้งชุดเลยเดี๋ยวมาดูในแพ็กเกจกันครับมีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6โหในแพ็กเกจมี 6 ชิ้นด้วยกันแล้วก็มีลายหน้าด้วยครับนี่ลายหน้าโคตรเท่เลยผมก็สุ่มไปทั้งหมด132 ครั้งครับก่อนจะได้ส่วนท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยวันนี้ผมจะไปสุ่มเลขห้องอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่ผมจะไม่ปลอมเสียงในวันนี้แล้วก็ชื่อก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลย step เดิมที่เคยมีมาผมจะไปนี่เลยครับ auto click ใส่เขาไม่รู้ว่าจะโดนด่าอีกไหมรอบนี้ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดมาเดี๋ยวลองอีกรอบครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง C4 เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันครับนี่เลยครับแต้มคะแนน TikTok โบนัสของผมที่ผมได้แนะนำให้เพื่อนๆไปโหลดมาใช้กันแต้มผมเยอะขนาดนี้ก็สามารถนำไปแลกรับเงินได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม TikTok Bonus ก่อนอื่นใครที่ไม่มีแอปพลิเคชัน TikTok ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับพอเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปในตัวแอปได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถสมัครได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็กดมาที่หน้าโปรไฟล์เลยครับกดเข้ามาที่ฉันครับแล้วก็กดเข้าไปที่รูปเหรียญด้านบนจากนั้นก็กดเชิญเพื่อนได้เลยครับวิธีแรกที่ผมจะแนะนำก็คือวิธีเชิญเพื่อนนะครับให้เรากดคัดลอกลิงก์หรือว่ากดคัดลอกเลขไปส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้เพื่อนนั่นก็คือวิธีนี้เลยครับดูคลิปวิดีโอ TikTok ก็สามารถรับแต้มได้เหมือนกันโดยวิธีง่ายๆแค่นี้เพียงแค่ดูวิดีโอบนแอปพลิเคชัน TikTok ก็สามารถรับแต้มได้แบบฟรีๆเลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆง่ายไหมครับสำหรับการหาเงินออนไลน์แล้วก็ในส่วนของแต้มนะครับด้านบนก็จะเป็นแต้มที่เราเชิญเพื่อนได้ในแต่ละครั้งว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ก็ของผมก็ตามนี้เลยของเพื่อนถ้าได้เท่าไหร่ก็จะตามนั้นเลยนะครับบางคนอาจจะเชิญเพื่อนได้แต้มไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่คนหลังจากที่ผมได้เล่นกิจกรรม TikTok Bonus นี่เลยครับแต้มผมก็ได้มาประมาณนี้เลยผมก็สามารถรับแลกเงินได้เลยนะครับแต่ผมก็ยังไม่แลกนะเพราะว่าผมจะสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองเงินที่ได้จากกิจกรรม TikTok Bonus ก็สามารถนำไปซื้ออุปกรณ์ stream เกมหรือว่าซื้อของขวัญให้ครอบครัวหรือว่าซื้อของขวัญให้คนที่เรารักได้นะครับโดย TikTok Bonus ไม่ได้แค่เงินแต่ให้ความสุขทางอื่นๆอีกด้วยนะครับส่วนโค้ดของผมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาเล่นใหม่ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ โอ้โหห้องนี้คนเต็มเลย
เชี่ยแกรนด์มาสเตอร์
โอ้โห
เฮ้ย ไปทุกคน
เฮ้ยนอ
เฮ้ย
เอา ดี
ใครหัวเราะวะ โอ้
อ๋อไอ้นอ
เราต้องให้แกนแบกแล้วป่ะจังหวะนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยให้แกนแบกด้วยนะเดี๋ยว
ว่าเขาไม่แบบกันก็
เอา
ดินชักชักดินชักงอ
กูเกลียดท่านี้สุดๆเลยตั้งแต่หยิบมากูไปใช้ไอ้นี่แม่งกูโดนด่าตลอดเลย
<laughs>
พี่ชายพี่ชายเล่นไหมพี่ชายเล่นแกนะ
สวัสดีครับสวย
สวัสดีครับสุดหล่อ
อะไรนะครับ
ๆเฮ้ยพูดงี้เอาไปหนึ่งใจเฮ้ย ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
มันจะเล่นแรงใหญ่ฮะ
อันนี้หวานใจพี่ทั้งสองคนเลยเหรอขอสักคนได้ไหมครับ
ไม่ใช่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 หรอกไม่ใช่หรอก
อ๋อ อันนี้แอบกินคนเดียวเนี่ยไม่แบ่งผมเลย ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยจะเล่นแรงกันเหรอครับ
ครับ
โห แต่ละคนแต้มโคตร โหสุดอะพี่ครับ
เฮ้ย
พี่รู้จักหัวหน้าโกโมริไหมครับที่เป็น
ไม่รู้ฮะ
คนจีนเอ้ยหรือว่าคนญี่ปุ่นวะเอ้ยผมจำไม่ได้ว่ะพี่รู้จักไหมครับ
ไม่ครับ
ไป
ป่าแล้ว
<laughs>
ไม่เคยใจว่าเลย
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วต้องมาแบบนี้
คุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันหรือเปล่านะพี่เสื้อขาวที่ใส่อุงอุงแมวอุงข้างบนหัว
กูมันเทิร์ดอะ
<laughs>
ใครวะกูเหรอ
เอาพี่บอกเหมือนเคยเจอผมไม่ใช่เหรอผมก็เหมือนคุ้นๆว่าพี่จะ คุ้นๆหน้าเหมือนจะอยู่ในใจผมนะคนเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูพูดตอนไหนวะ
<laughs> โอ้พี่อยู่ในใจผมไม่ใช่เหรอ
ไก่ต้มเสียใจแย่ พี่ไก่ต้มเสียใจแย่
เดี๋ยว
ผมเสียใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนี่
เปล่าไก่ต้มมันมีละโอ
รู้จักกัน อยู่แล้ว กับพี่
ใจเย็น
เอาพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
โอ้ โอ้ ถามใครวะ
ถามพี่เสื้อขาวอะ
อ้าวกูเอ้าแต่กูเหมือนผู้ชายเหรอไอ้เสียงพี่เหมือนผู้ชายเหรอ
อ๋อผู้หญิงเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผู้ชายนึกว่าเป็นผู้ชายอะโถ
โอ้ กูท้อ
พี่ฟ้าเป็นแล้วพี่ฟ้าเป็นผู้ชาย
กลายเป็นเสียงกู
อ๋อเอ้า
พี่ฟ้ากูมีหอ
อันนี้ผู้หญิงคนเดียวในห้องเนี่ยผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม
ผู้ชายเออผู้หญิงสอง
แล้วทำไมมีเสียงผู้ชายสองคน
พี่ฟ้า
ก็นี่ไง นี่ไงก็ผู้ชายสองคนก็นี่ไงผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนนี่เนี่ยกูไม่ผิดเนี่ย
อ่ะ แล้วไหนผมขอฟังเสียงผู้หญิงคนนึงหน่อยนอกจากพี่เสื้อขาวเนี่ย
กูพูดถูกไหม
ฟังเสียงไอ้น้ำสดเหรอ
ใช่
ก็ยังไงพูดแล้ว
อ๋อ ผมเหมือนได้ยินเสียงผู้ชายมาจากไหน <laughs> โอเคผมหลอนนี่แหละไปแล้วทุกคนจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวยๆ
เอ๋
<laughs> หลงเสียงเมื่อกี้มันมีคนเหมือนมีเสียงอะไรเข้ามาเอ๊ะแล้วผมคิดไปเองวะทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับ
เฮ้ยแรงแกน
เฮ้ย
รอครับรอ
นี่ไป
เออมึงอย่ากดดิเฮ้ยกูค้างอย่ากดเพื่อ
มึงจะโกนหาพ่อมึงไอ้สัตว์
เฮ้ย
เออเปิดโอเคเบาหน่อยเบาหน่อย
เอ้ากูไม่เหี้ย
เฮ้ยผมลืมปิดไมค์ว่ะทุกคนเมื่อกี้ผมเข้ามาผมลืมปิดไมค์
ปั๊มถังมานี่ เออกูค้าง
ค้างเฮ้ยโทรศัพท์ค้างเฮ้ย
คอมกูไม่ค้างครับโทษทีคอมกูแรง
เฮ้ยโอ้โหความสองคนเลยว่ะ
เออกูค้างนี่ อย่ากด
ผมขอโทษครับผมอยากเล่นแรงกับพวกพี่ผมก็เลยเข้ามากดขำๆเมื่อกี้คอมผมค้างอ่ะผมพอผมกดท่าพี่ทำอะไรกันนะครับเนี่ย
อ๋อ แล้ว ไอ้เดินแปดแล้วเดินแปดไม่นี่แกนนี่แกนเออ
เดินแปดยังไงพี่โอ้โหเดินแปดผมไม่เดินผมเดิน10
เอ้ยอยู่แรงแกนท็อปไหนครับเนี่ย
top 1,100ครับ1,100คน
เอ้ย ไอ้ที่กวนมันตีนสักทีไหม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแรงแกนมึงฟังกูแรงแกนแต่แต่งตัวโคตรโคตรกับสถุนไอ้เหี้ย
เออแกนปั๊มถังก็
เฮ้ยบูลลี่
มึงแต่ง
บอกมาเลย
การแต่งตัว
ตัวเลื่อนใช่ไหมนี่
แกนปั๊มถังอ่ะเออ
ผมใช่ไหมเนี่ย
มึงแต่งตัวเลยของมึงไว้ไอ้เหี้ย
บูลลี่การแต่งตัว
โคตรเลียน
ปัญญา
ผมใช่ไหมเนี่ย
โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
โห
เฮ้ยยำหลงจีนทำไม
มึงมีเปล่าหัวแบบกูเนี่ยมึงมีเปล่า
หัวไหนอะ
หัวเนี่ยสีขาวอ่ะผมงอกอ่ะหัวบาวันอ่ะมึงมีเปล่า
มีแต่ผมไม่ใส่
เฮ้ย
แบบนี้ผมเท่กว่าแบบนี้ผมเท่กว่า
ขั้นเขาเป็นหมื่นอย่าไปบูลลี่เขาแต่ดูจากทรง
มึงดูดิไม่แต่งตัวโคตรกระจอก
กูให้ไม่เกิน2 เม็ดทรงอย่างนี้
อ้าวเออจ้างปั๊มเครื่องค้าง
ลูกอมใช่ไหมพี่ 2 เม็ด
เอ้ย เอ้า จะปั่นเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เย็ดปักธง
ปักธง
499
เฮ้ย
ปักธงซุ่มเว็บไหมนี่
สุ่มเว็บครับเช่ามา
ไม่ ปักธงดึงจากเซิร์ฟอื่นเข้าเซิร์ฟไทยเหี้ย
โอ้โห เกินพี่
มึงเองปักธงเองก็ไม่ได้หรอก แย่ไม่เกิน2 เม็ดทรงอย่างเงี้ย
นี่ต้องเจอท่านี้ผม
โอ้
<laughs> กดรัวๆเลย
กูงีแหละ
ไปทำตัวดู
อ๋อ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 
แต่งตัวเขาถุนไม่พอทำตัวเขา
เฮ้ย
แรงแกนเอาบัคสไนไหมนี่
โหเกิน
เอ้ยเดี๋ยวบูลลี่ แรงแกนเขาจ้างเฮ้ยเดินแปดเออ
เดี๋ยวมา
เอาไปอีก
แกนเองตึงจริงไหมโอ้ยยังไม่หยุด
เฮ้ย
พอก่อนพอก่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษอินไปหน่อย
เองตึงจริงไหมดิพี่ขอลองสร้างห้องได้ไหม
ได้เอาจริงเหรอพี่
โอเคโอเค เอาจริงดิพี่ไม่เคยตลก
ผมจะไหวไหมเนี่ย ผมไม่ตึงหรอก
ไอ้นี่ไปสร้างดิ
ผมไม่ตึงหรอกครับแต่แต้ม13,000
อยาก อยากลองกับแกนอย่างเงี้ย
13,000หรือ 14,000ไม่รู้ตอนนี้ 13,000เฮ้ย
มันจะตึงแค่ไหนวะ มีแบบทรงน่าจะไม่เกิน2 มิตร
ลูกอมใช่ไหมพี่
เออ
เฮ้ย
ฮอนคูเออ
หยอกอันนี้กี่คนจะเอา1-1หรือจะเอา2-1หรือว่าจะเอา3เดี๋ยวผมให้3ไปเลยก็ได้อะ
เออ
พวกพี่
สองพอสองพอเดี๋ยวลองอีกเดี๋ยวลองอีกเอา
โอเค
มึงไหวเหรอมึง
สองพอ
โอเคได้
ไหวเหรอ
ไหว มาเถอะปกติผมเล่นกด4-1แต้ม13,000
เอ้ย
เฮ้ย
ปากดีขนาดนี้เฮ้ยสร้างดิ
ดีดีลองดิอยากลองกับแรงแกน
เดี๋ยว add เพื่อนไว้ก่อน add เพื่อนไว้ก่อนได้ไหม
ปากโคตรดี
เดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้
ปากไม่โคตรได้
อีกคนไม่ได้สร้างแล้วเหรอครับคนไหนเนี่ยที่ให้
ให้ผม อีกคนไปสร้างแล้ว
add ไปเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าห้องไม่ได้เพราะไม่รู้เลขห้องเล่นจริงใช่ไหมครับ
เล่นเล่นจริงดิผมไม่เคยตลก
โอเคจะเอา2ใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจัดให้หนักๆเฮ้ย
ใช่ เออ
เดี๋ยวผมออกไปรอแป๊บนึงเปลี่ยน skill ก่อน เฮ้ย คือ3คนเมื่อกี้ผมมาแล้วผมไปกดท่ารัวๆเสร็จ <laughs> ผมกากดแบบกดรัวๆค้างๆแบบนั้นเลยโอ้โหโดนด่าเลยครับท่านเขาเชิญมาแล้วครับตอนนี้เขาน่าจะเอาจริงว่ะ มา ผมพร้อมผมว่าได้อยู่นะถ้าเขาเอาคอมไปหนึ่งกดกดเลยเปล่าใช่ครับ เอาทำไมมา3คนอ่ะ โอเคถือว่าผมให้3คนแล้วกันเดี๋ยวเข้าห้องไปแล้วจะไหวไหมเนี่ยในคอม2คนเลยนะผมไม่รู้ว่าคนไหนเขาเล่นในคอมบ้าง กลัวเขาเรียนใส่ผมอะ มาผมมาแล้ว ผมขออนุญาตเล่นผมน่าจะเล่นเชิงตึงใส่เขาอะ หนึ่งล่วงไปหนึ่งคนนี้เปล่าวะไอคนนี้แหละที่มันด่าผมอะ แกนปั๊มแกนปั๊มเอาไป1
First blood.
เม็ดพอมาอีกคน เฮ้ย ดาว เดี๋ยวเรารอบหน้าไม่ใช่เขาไม่ได้เล่นรอป่ะเขาไม่ได้เล่นเชิงตึงใส่ผมอ่ะ จะเล่นเชิงตึงใส่เขาเดี๋ยวคนสุดท้ายละ มาดิมาดิ ก็มาดิครับ เฮ้ย โอ้กระสุนหมดนี่ว่ะโหเสียดาย
Double kill.
เขาย่อให้ เน่ตีไก่ใส่ด้วย ต้องลูกซองเปล่าวะ ผมต้องเล่นลูกซองเลยอ่ะเพราะว่ารีเสิร์ชผมยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเขาอยู่ฝั่งนี้นี่ไงเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองคนนี้น่าจะเล่นในคอมมะ คนนี้ก็อีกคนนึง
First blood.
งานหยาบไปไงโหซ้ำศพด้วยว่ะ แพ้แน่ๆเลยอย่างนี้ ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ตั้งใจเล่นกันนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็ไม่ได้วินแรกด้วยเนาะจะได้แต่ผมจะ research ก่อนแล้วกันเพราะว่าเงินไม่พอซื้อลูกซองผมจะพยายามครับทุกคนเป็นอยู่อะสร้างห้องเป็นอะเขาอยู่แรงแพทแต่เขาก็เล่นสร้างห้องเป็น ดาว มาข้างหน้าผม อย่าบอกนะเจอกับเสื้อเหลือง โอ้โห ตัวแตกผมยิงเงินตัวแตกอะ คนสุดท้ายละ นี่มาดิ
Triple kill.
นี่เชื่อดซะด้วยเฮ้ยกดหัวเราะไปด้วย <laughs> ก็จะกดเชือดซะหน่อย คือเมื่อกี้ผมจะกดเชือดซะหน่อยแต่โดนหัวเราะเฉยเลยขอถมเลยได้ปะ3 คน ขอถมเลยได้ กลัวเขายิงไปวะไกลๆ ดาวหนึ่ง นี่ เกือบโดนถ้าไม่ได้ปิดไอ้บอลเมื่อกี้นี่น่าจะโดน คนหลังเขาเล่นอะไรวะเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะชนะแน่เลย เอาไป มา
First blood. Triple kill.
มาดิ นี่เชือดไปถึงที <laughs> มาดิ สองแล้ว มาขอลูกซองเก่าไปนะครับตอนนี้เพราะว่าลูกซองเก่านี่ก็คือข้อดีของมันก็คือกระสุนเยอะแต่ว่าจะไม่ได้เรื่องระยะแต่ซองควงนี่จะได้เรื่องระยะครับความแรงผมให้ซองเก่านะแรงกว่า ถ้ายิงระยะใกล้ๆแล้วแต่ระยะได้ครับ เหมือนเขาจะดันมา เฮ้ย กดไหลเม็ดเกินต้องไม่ตาย ดีไม่โดนผม อุ้ย
First blood.
ตัวอีกแล้วว่ะ
Double kill.
มาดิ
Triple kill.
ข้างหลังก็ยิงข้างหน้าก็ยิง ข้างหน้าก็ยิงข้างหลังก็ยิง เอาคนนี้ก่อน มาดิ
First blood.
นี่กดหัวเราะใส่ได้ปักธงใส่ได้นี่ไอ้ขันก็มาวะ มาดิครับ ก็มาดิครับคนนี้น่าจะ มืด เสียดายว่ะโอ้ติดกระโดดค้างไป กระโดดค้างไปรอบนึงอ่ะโอ้โห โดดอยู่กับพี่ไปรอบนึงดิขอโทษครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้ว จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ดีนะเขาไม่เปิดไกลผม <laughs> เขาไม่เปิดไกลผมเปิดไกลเขาแทนละกัน มาดิ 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 มาดิเฮ้ยอัดตัว เฮ้ยเขาปิดไอ้วอลทันวะ <laughs> การได้ตายเลยต้องยิงให้เจ็บอ่ะถ้าโดนลุมอ่ะผมว่านะ ข้างหลังออกละข้างหลังออกละ ติด โอ้โห
First blood.
ล็อกไอ้วอลเมื่อกี้ล็อกไอ้วอล ล็อกไอ้วอลเลยหัวไปหน่อยเลย เดี๋ยวนะตั้งใจเล่นก่อนนะคมมะไม่ใช่ไม่คมเลยเสื้อเหลืองอะคมนะผมว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเหลืองวิ่งมาอย่างนี้ เฮ้ยล็อกตัวนอน มาดิ เหลือคนเดียว นั่นไง ไอ้วอลไกลตัวไปไหนวะทุกคน โดนไม่เต็ม อุ้ยไม่โดน โอ้ย
Triple kill.
มาดิอัดตัวด้วย ก็มาดิครับ โกโบริโนหนึ่งโกโบริผมมาโนหนึ่งอะครับ เขาเริ่มเล่นผมแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย โคตรมั่ว ยืนทำไรยืนทำไร เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้โหเข้ามาอย่างนี้เลย เฮ้ยจะตาย โหไม่ตายโดนหัวเต็ม
Double kill.
ๆนี่เต้นโชว์ไปอีกที โดนหัวเยอะแต่ไม่ตายอ่ะ ไม่กดไลค์ให้ผมด้วยอ่ะ โอ้โห ถ้าผมกดได้วอลไม่ติดเมื่อกี้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเข้ามาให้ยา โอ้โห
First blood.
ตาย5แล้วอ่ะ แพ้ไหมเนี่ย ซ้ำศพด้วยผมไปอัดตัวเขาไปเยอะเองแหละเขาก็อัดตัวคืน <laughs> เจ้ากันเจ้ากัน เขาเริ่มโถมอ่ะถ้าเริ่มโถมนี่ผมเล่นยากเลย ยากมากเลยถ้ามาอย่างนี้ ผมโลกอ่ะมาผมจะเล่นแบบผมโลกอ่ะ ผมโลกอ่ะ ผมโลกอ่ะ กระสุนเขาไม่ออกเลยนะเขายิงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ออกดิไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
Triple kill.
เฮ้ยเป็นไง เกือบสวยแล้ว <laughs> ก็ไม่สวยแค่ตัวเขาอีกรอบสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคน เกมสุดท้ายแล้วปิดได้ไหมเอ่ย ผมไม่เห็นเขาอ่ะ ผมไม่เห็นอ่ะ
First blood.
ไม่ตายเมื่อกี้แลกกันเลย โอ้ยเอาคืนว่ะ ต้องชนะให้ได้อ่ะ รู้ไหมวิธีชนะที่แท้จริงอ่ะ เปล่าผมซื้อมาแค่นั้นแหละ <laughs> เงินเหลือเงินเหลือเงินเหลือเพื่อนๆก็คงคิดว่าเอ้ยพี่โพเอาอย่างนี้จริงๆเหรอพี่ <laughs> เปล่าผมจะพยายามนะครับทุกคน ผมจะพยายามไม่แพ้นะกลัวเข้าข้างอ่ะ เอา ออกเหรอ เอ้าเขาไม่ได้ออกดิเขาไม่ได้ออกนึกว่าเขาออก นี่เหลือคนเดียวแล้ว ไม่ใช่ดิผมเห็นว่าเขาดู ไม่ตาย
Triple kill.
ตาย เรียบร้อยชนะ ชนะเฉย ไปดีกว่าเดี๋ยวเราเข้ามา นี่เชิญผมมาแล้วผมให้ดูนะผมอัดตัวไปเยอะเหมือนกันเนี่ย ยังไม่เข้าครับ โอ้โหอัดตัวไปเยอะเหมือนกันเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เป็นไงครับ
พี่แอบตัวทำไมอ่ะ
เห็นมาสองไง
อ๋อเพื่อนผมมันเข้ามาผิด
อีกคนนึงไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ ผมก็อัดตัวไปงั้นแหละอีกคนนึงเขาไม่เกี่ยวไง
เอาจริงๆก็ตึงอยู่นะแต่ก็เกือบแพ้เกมท้ายผมหลุดด้วยไงไม่เป็นไร
แต่ ก็ชนะครับ
เกมท้ายผมหลุดสอง
หลุดสอง
เย้
นี่เอาไปหนึ่งธงครับ
ปักธง เย้เสียงพี่นี่คุ้นๆเนี่ยนี่
เฮ้ย
ใช่พี่เค้กไหมนี่
ผมไม่ไหนพี่เค้ก
เออ
เอ้ย
เย้พี่เค้กไกล FC ครับพี่
เฮ้ย จริงดิขอบคุณครับพี่เค้กกันเนี่ย
ครับพี่
เมื่อกี้จริงจังไหมเนี่ย
ผม FC เลยนะนี่
ผม เมื่อกี้จริงจังไหม
ผมเล่นจริงจัง
ผมซ้ำศพอะไรเนี่ยโกรธผมไหมเนี่ย
โกรธมากด เล่นคำๆแต่ได้ไหม
โอเคครับนึกว่าโกรธผมไงว่าโกรธผมจริงผมก็เล่นขำๆเหมือนกันผมแพ้ผมก็ไม่ได้อะไรอย่าลืมไปกดติดตามช่องเค้กไกลด้วยนะครับไปแล้วครับ
พี่เป็น ครับพี่เดี๋ยวผมไปกดให้ผมกดอยู่แล้วสติโอ้ย ยังมันยังไม่หยุดเด้อ
<laughs> โอเคหยุดละ <laughs> โอเคครับเป็นไงกันบ้างเหรอครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปได้ดีเช่นเคยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องซีโฟเมืองไทยก็ได้นะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆรักทุกคน อย่าลืมไปจัดกันเหรอครับชุดไดมอนด์รอย่อหล่อเท่โกโบริ PC บ๊ายบายไปแล้ว